ลงกับบ้านเลื่อนโต
เดี๋ยวไป รับชม
เออเดี๋ยว
บ้านสวย
ลงมีสนใจ
บ้านสวยๆนะครับผมบ้านสวยๆเนาะเพื่อเป็นรูปแบบแก่ ของใครหลายคนเนาะเผื่อใครสนใจเนาะนี่ครับ นี่เจ้าของบ้านนะครับตอนนี้เป็นพ่อเนาะมาเจ้าของบ้านนะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนนะพี่น้องอ่ะรับชมเขาเรียกทรงอย่างไร
ตรงไทย
ทรงไทย
ทรงไทย
นั่นแหละ
ทรงไทยเนาะ
ไทย
บันได
ลูก
ยาวโอ้ เป็นลวดลายไม้เนาะ ช่างก็เป็นช่างอยู่บ้านเราเนาะทำเนาะ
จากบ้านเรา
ช่างบ้านเราเองนะครับผมทำเนี่ยทำมาไอ้ทำขายเนาะ
สวยนะ
เนี่ย ประตูนะครับ
มาอย่างนี้ไหน
โอ้เป็นประตูบานเลื่อน
บานเลื่อนดู
โอ้
ประตูตัวละหมื่นตัวได้หมื่นกว่าได้เนี่ย
บานเลื่อน บานเลื่อนไม้เราหรือไม้เขา
มาซื้อนี่เลยนะ
เอาไม้ซื้อเขาทำให้เลยโอ้โห
เขาเฮ็ดเรียบร้อย
นี่นะครับผม
สวย
เฉพาะรูปมาก่อนที่เขาบอกนี้ บัตรล็อกบอก จะไปเบิก
เอาไป เรากุญแจอ่ะ
เนี่ยจะปีน
อ๋อเลื่อนมาเลื่อนอ๋อเนี่ยเป็นบานเลื่อน
เลื่อน
ชุดละหมื่น
อืม
แค่ประตูชุดละหมื่นเนี่ยครับ
อืม
ข้างในกว้างขวางครับ กว้างขวางมุงด้วยรูเส้ง มุงด้วยรูเส้ง
มันเดินในกันนี่ได้
มุงด้วยรูซิ่งโอ้โหมีตาโลโก้ครับเดี๋ยวมาดูโลโก้โอ้โหแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูล
โลโก้อีก
โลโก้ลิเวอร์พูลเลยแฟนพันธุ์แท้เลย นะครับผมเสากี่ต้นครับ
ยังไงก็ว่าได้
อ๋อเสา16ต้นเนาะ โอ้สวยงาม
สวย
สวยงาม นี่ครับเราข้างในเนี่ย
เอาหมดเลยหมด
ติด
500,000
โลโก้ลิเวอร์พูล
ช่างออดได้ไหนช่างออดได้ต่างไหน
อ๋อช่างออส อันนี้กูด้วยไม้หมด ไม้เราหรือไม้ซื้อด้วยเนี่ย
ซื้อเลยนะ
ซื้อด้วย
ซื้อหมด
อ๋อ
ซื้อหมด
ซื้อด้วย นะครับงบประมาณอยู่ที่
500,000
500,000 เนาะสับเสร็จประมาณนี้500,000ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ดีเนาะเหลืออีกนิดหน่อยเนาะ
500,000
เหลืออีกนิดหน่อย
นิดหน่อยต่อเติม
เดินไฟเนาะ
ไปครบอย่าง
เอาไฟ
มีเยอะแล้วตัวนอก
อ๋อไฟข้างในครบแล้วเหลือข้างนอกเหลือต่อเติมนิดหน่อย ประมาณ500,000ฝากเผื่อเป็น
ใครอยากได้สนใจ
แนวทางเนาะเผื่อใครอยากได้เนาะรูปทรงนี้นะครับผม
ตั้ง
สวยงามอยู่ เดี๋ยวเราไป ลองถ่ายดูมุมกว้าง เดี๋ยวถ่ายจากทางถนนเขามาเลยเดี๋ยวลองถ่าย
อืม
จากถนน โอ้สวยสวยสวย
เย็นดี
5 ปี 6 ปีที่มาตัวแต่งานบืน
อืม
ขึ้นมาอยู่หรอปะจ๊ะนี่
ขึ้
ขึ้นบ้านใหม่อ่ะ
นแล้ว
ยังสิขึ้นเดือน
อ๋อ
หน้านี่
มาขึ้นเนื้อนาเลยอ๋อ
ทำบุญเลย เจ้าของมาอีกเลย
เจ้าของมา
สวยงามสวยงาม เดี๋ยวให้เกิดสายมุมกว้าง เดี๋ยวจะถ่ายมุม กว้างให้รับชมนะครับผม เผื่อเป็น แนวทางเนาะเผื่อ
จะได้ทรงนี้
ใครสนใจทรงนี้เนาะ ส่วนมาก แถวบ้านจะนิยมทำทรงนี้นะครับผมนี่
ไม่รู้มาดิ เพราะว่ามันได้มัน30,000เกือบ40,000
ทำทรงนี้นะครับผม
ไม่
ฟึบ
แต่ละลำมันไปทัน
สวยงาม
2,000 2,000ตั้ง
หมู่บ้านไทโส้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไป ดูฟาร์มเฮียยุทธกันต่อนะครับผมธุรกิจเศรษฐกิจ แบบพอเพียงเนาะอยู่บ้านเรานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน
มือบืนได้
โอเคครับ
ตู้แต่ให้แหละสันโมนี่แต่เมื่อตะบืนพูดประ
สวัสดีครับ